กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคน บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวมื้อนี้บ่าวยาวก็สิพาพี่พาน้องไปบ้านดงบักแงวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็คือบ่าวยาวสิเข้าไปหาสาวนางสาวนางอ่าเพิ่นท้องที่เป็นเคสของบ่เตียงเพิ่นน่ะพี่น้อง อ่าก็มีอัน ทั้งอ่าเอื้อย หรือว่าเจ้คิมนะพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ด อาหารไทยลาวเปิดร้านอาหารไทยลาวอยู่อ่าต่างประเทศ ยู เอส เอ เนาะ ก็เพิ่นได้ให้บ่าวยาวไปช่วยเหลืออันสาวนางเนาะพี่น้องบ่าวยาวก็มีข้าวไปให้เพิ่นพี่น้องข้าวแล้วก็ซื้อปลากระป๋องไปให้เนาะแล้วก็สิมอบเงินให้เพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นจำนวนเงินหนึ่งเนาะพี่น้องก็อ่าเพิ่นฝากมาให้ก็หลายๆเคสอยู่พี่น้องเนาะก็ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันกับบ่าวยาวเลยเนาะว่าเลาสิอยู่อยู่เรือนอยู่ซานกันหรือบ่เนาะบ่าวยาวก็ยังบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลาจักเทื่อเนาะอยู่บ้านดงบักแงวสาวนางเพิ่นก็เนาะโอเคพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลย โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวยาวก็มาฮอดเรือนซาน อ่าสาวนางเนาะพี่น้องที่เป็นเคสของบ่าวเตียงเพิ่นแต่มื้อนี้บ่าวยาวก็มากับ อ่ากับบ่าวเตียง บ่าวบุญบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวจัน
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีบ่าวจันอ่า
<laughs> โดย
กับ
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ฝนตกพี่น้องปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่เนาะมื้อนี้
ยังตกดินเบิดมือเลยมื้อนี้
แม่นแม่นแม่น
ตกแต่เช้าๆพุ่นเนาะ วันวันศีลดับในก็แม่นพี่น้องมื้อนี้
แม่นอยู่แม่นอยู่
แม่นวันพระใหญ่เนาะ
ฝนตก กับบ่าวยาวกับเอาข้าวมาเด้อพี่น้องเอาข้าวมาให้เลาสอบหนึ่งเนาะ ข้าวก็คลุมไว้พี่น้องฝนตก เนี่ยเนาะ เพราะว่าอ่าฝนตกแต่เช้า เดี๋ยวสิเป็น <laughs> ข้าวตึกหนาวเนาะพี่น้องสิบ่แม่นข้าวสารนะ อ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่าวยาวก็สิขนเครื่องขนของอ่าไปให้เลาแต่ว่าบ่าวยาวสิขึ้นไปสัมภาษณ์หาเลาก่อนเนาะตอนนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้องปอกปอกแป๊กปอกแป๊กแป๊กอยู่เนาะตกเบิดมื้อมื้อนี้มื้อวันศีลบ้านเราเนาะพี่น้องมื้อเพิ่นตักบาตรโอเคเนาะพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่าวยาวสิขึ้นไปหาเลาบ่าวยาวก็ยังบ่ได้รู้เนาะยังบ่เคยเบิ่งของช่องบ่เตียงซ้ำ <laughs> บ่าวยาวมาแบบมั่วๆ <laughs> โอ้นี่แหละบ่เครื่องเพิ่นมาช่วยนะโดยสบายดี
จ้า
โดยโดยอ๋อลูกเจ้าเบิดบ่นี่นะ
โดย
อ๋อโดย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 อันมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซะอันบ่เป็นหยังไปก็ได้
ติดบ่ กินแล้ว
กินแล้วบ่กินข้าวกับหยังมื้อนี้
โดย ได้ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
โดย
อืมชื่อชื่อมันชื่อนางบ่
โดยซื้อนาง
โอ้โดยโดยโดยจักหน่อยบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้
เข้าแต่ผู้อ้ายน้องมันได้เข้า
น้องบ่ทันได้เข้า
โดยเพิ่นว่าบ่ไปตอนแลงฝนตก <laughs> บอกแม่ว่าบ่ไป
จักเดือนแล้วนี่
เก้าเดือน
อ๋อสิออกแล้วบ่นี่
โดย
บ่แม่นออกตอนนี้จ้ะ <laughs> อ๋อ
<laughs> โอ้ยคันออกแล้วคดี
คือว่านั่งโดนบ่ได้บ่
โดย
โอ้อดเอาได้เด้อ
เริ่มเริ่มอยู่ยาก
อีกสิบ สิบปลายนาทีเนาะ
โดยบ่เป็นหยัง
สามช่องเนาะพี่น้องให้เลานั่งดิ้นอยู่นี่
โดยบ่เป็นหยัง
โอ้โดยโดยโดยอันเราขอโทษนะเรายังบ่ได้เคยเบิ่งเจ้าจักเทื่อ
โดย
อันผัวเจ้าอยู่ไส
อยู่บ้านเพิ่นนะ
เพิ่นปะบ่
โดย
อืมเพิ่นบ่ได้ติ
เพิ่นปะแล้วเมื่อแล้วเพิ่นก็บ่มาเลยบัดนี้
เจ้าบ่ได้โทรตามโทรนำบ่
โทรไปก็โทรไปติดหมู่คู่ก็ถามเพิ่นว่าโอ้เพิ่นบ่มาแล้วว่ะ
อ๋อแต่กี้เพิ่นเมือหยังแต่กี้น่ะ
เมื่อกี้น่ะมาเยี่ยมพ่อว่าพ่อโซดำนาแล้วแล้วก็เมื่อ
โอ้
เมื่อบัดนี้บ่มาเลยถามหมู่ที่รู้จักกันอยู่บ้านเพิ่นก็เพิ่นติดผู้สาวว่ะ
อ๋อจ้าๆอายุจักปีแล้วนะเจ้าน่ะ
ยี่สิบแปด
สิบแปดปีบ่อ๋อโดยโดยรุ่นเอื้อยอันอ่าบ่าวยาวสองปีเนาะปีหนึ่งปีหนึ่ง
โดย โดย
<laughs> โดยๆผู้ใหญ่จักปีเด้อผู้ใหญ่น่ะ
ใหญ่เก้าปีแล้ว
ผู้ใหญ่น่ะเก้าปี
โดย
โอ้
น้อยหกปี
อ๋อเพิ่นมาอยู่พู้นนี่ตั้งแต่ได้จักเดือนแล้ว
แต่โอ้คันนับก็ประมาณเก้าเดือนนี่แหละ
อื
เพราะว่าเพิ่นเมื่อข้อยก็ยังบ่รู้ว่าข้อยถือพา
ม เพิ่นบ่ได้รู้บ่
บอกรู้แล้ว
อ๋อ
ตอนติดต่อกันได้นะบอกเพิ่นแล้ว
โดยโดยโดยเพิ่นบ่ยอมมาเลยเนาะ
บ่
ทุกมื้อนี้ยังติดต่อหาอยู่บ่
หย่าแล้ว
หย่าแล้ว
โดย
อ๋อ
บอกว่าได้ก็บ่มาจักเทื่อก็เลยหย่าซะบ่ติดต่อหา
อืมโดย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 
เพิ่นก็บอกว่าเออบ่ต้องติดต่อมาดอกอยากได้ลูกได้ผัวก็เอาโลดเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นว่าจั่งซั้น
โดย
อ๋อโดยโดย
สิเป็นได้ยินข่าวพอลางๆว่า ลิ้นสาวแล้ว เอาเขาเจ้าแล้วก็เขาใหม่เขาหยังราคาแล้วนะ
โอ้เจ้าอยู่นำไผซั้นนี่น่ะ
อยู่นำพ่อนำแม่
อยู่นำพ่อนำแม่เนาะโอ้พ่อแม่นี่บ่มาหาหาซื้อกินคุมื้อนี้
โดย
โอ้โดยโดยอยู่จักคนในเรือนซาน
แต่กี้ก็ เดี๋ยวนี้ก็สี่คนห้าคน
สี่คนห้าคนอ๋อมีครอบครัวเบิดแล้วบ่ในอยู่นี่
ยังแต่น้องสาวกับน้องชาย ผู้อ้ายน่ะมีแล้ว
อืม
เพิ่นไปอยู่นำนำเมียเพิ่นพู้น
โดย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  จ้าๆ
เฮิงๆเพิ่นจั่งมายามเทื่อหนึ่ง
อืม
แล้วมาอยู่นำพ่อนำแม่เพราะเขาก็ออกแต่พ่อแต่แม่ก็โดนแล้วหลายปีแต่กี้ก็คิดว่าสิบ่ได้มาอยู่นำเพิ่นนั่นแหละ
ออกไปอยู่ไสแต่กี้น่ะ
ไปอยู่นำผัว
มีเรือนมีชานเจ้าของอยู่บ่
อยู่นำปู่นำย่า
อ๋ออยู่นำปู่นำย่าอ๋อเจ้าก็เคยเมือพู้นอยู่บ่
โดยข้อยเมืออยู่พู้น
อ๋อ เออบ่ยอมเจ้าก็บ่ยอมนำเมือบ่
บ่บ่นำย้าแล้วแม่น
<laughs> เพิ่นบ่รักแหล้วเพิ่นจั่งบ่มาล่ะเนาะ อื
บ่ฮักก็จั่งว่าบ่มา
ม
ถ้าว่าติดสาวมีผู้สาวมาแล้วย้าข้อยบ่นำข้อยปล่อยโลดไปซะ
โอ
นำมาหมู่บ่มักบ่ฮักเราก็คือเก่าหั้น
้ โดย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 
หมู่บ่อยู่นำเราเลย
เพิ่นว่าผู้หญิงบ่คือผู้ชายลูกน่ะ
ยังบ่รู้เลย
ยังบ่รู้
โดย
โอ
บ่ได้ไปกวดเบิ่ง
้ โดยโดยโดยบ่ได้เคยไปหาหมอบ่ซะ
ตั้งแต่อยู่แล้ว บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคยเลยนี่
โดย
อื
บ่ได้ไปเพราะว่ามันก็ปกติหั้นนะมันบ่ได้ค่อยเป็นหยังก็เลยบ่ไป
ม อ๋อโดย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 
มันบ่ได้เจ็บได้หยังจั่งซี้
โดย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  อ่าเดี๋ยวเรามื้อนี้เราซื้อข้าวมาให้เด้อเดี๋ยวเราอั่นลงไปอ่ายกข้าวมาให้ก่อน
โดย
เดี๋ยวอันหมู่สิเมือปะ
โดย
<laughs> บันไดสูงยามเนาะพี่น้องอันนี้
บันไดสูงระวังเด้อ
เออโดย อ่าเดี๋ยวบ่าวยาวสิยกข้าวเนาะพี่น้อง สบายดีบ่เตียงกับ บ่บุญ
สบายดีสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ยกข้าวซอยดีกว่า
ชอบชอบ
เอ้ยสอบหนึ่งสอบหนึ่ง
เออเอาเอามาบุญเป็นยกช่วยนี่
เอ้ย สูงเด้ มันได้สูงเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องข้าวที่พะเยา เอามาให้เรา อ่ะมาบุญยก
อุ้มมาว่าคือแบก
แล้วแต่เจ้าแล้ว
เขียดขาวมันเพื่อนนั่น
สีขาวเนาะ
มาอ่ะสวัสดี
เอาประจันบ่มีบ่อ่านี่นี่
เอ้ยเอ้ย
เออเอา
บ่ยาเป็นตากล้อง
ฮะ
เออปะ
นะ
อุ้ย
ทางแบกทีครับบันไดมันสูง
มันได้สูงเนาะพี่น้อง
ต้องหาม ปวดหลังปวดเอว
ยังก่อนติล่ะ
นี่อันนี้นี่หมักกะลังนี่หมักกะลังหมักกะลังต้องเอาเบาๆเพิ่นว่ะ
เป็นมากำลังจะขอดีไปนี่แหละพี่น้องเด้อ มันไม่ได้เบรกนะ
ไปหาแนวมาอ้างก่อนเฮากัน
หา หาแนวมาอ้างกัน
นักมานักก็บ่อยากเป็นมาคลัง
ตายเร็วอ่ะ
นี่แม่พี่น้องเดี๋ยวให้บ่ยาวบ่ให้ยกกล้องเนี่ยมันได้สูง
เฮ็ดได้ไรเพื่อนเราบัดสูงเลยพี่น้องเลย
ถามได้ป่ะนี่
เฮ็ดได้ไดเฮ็ดได้ไดก็ได้ให้
โยนขึ้นได้ป่ะ
โอ้ยได้ดอกบ่
บ่ได้ป่ะ
บ่ได้บ่ได้
ได้
เจ้าต้องขึ้นไปเลย
ขึ้นคนหนึ่งไป
ขึ้นขึ้นฝั่งเลยเออไปนั่นแหละ
เออ ท่านใดสูงเนาะ
ได้สูง
เป็นลูกน้อยทรมานได้นี่โอ้ย
อืม ลงเฮือนลงชานกลางคืนก็ระวังเด้อ
ซอยกันเนาะพี่น้อง บ่ยาวยันบ่จันกับบ่เตียงเมื่อป้าบ่ยาวพอพอแล่นลงมา
มา อ๋อปลากระป๋องสองมี หนึ่ง
อ๋อ
สี่นะพี่น้องเลย
อ๋อขอบใจขอบใจขอบใจบ่จันบ่เตียงบ่บุญร่ำรวยร่ำรวย
นะพี่น้องเลย โอ้ชิวๆพี่น้องได้สิบสอบเนาะ
ร่ำรวยร่ำรวยชิวๆ
เบิดแล้วว่าวันนี้เข่านะ
เออโอ้ยยังอยู่
โอ้ยยังยกอีกเนี่ย
ยัง
มานั่งดี
โอ้โฮมกันหลายเนาะบัดนี้ จักของไผเป็นของไผบัดนี้โฮมกันเต็มอยู่บัดนี้พี่น้อง <laughs> โดยโดย แล้วก็นั่งโลนบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็ตามแป๊บนึง อ่ามีไร่มีนาอยู่บ่ซุมเจ้า
บ่มี
บ่ได้มีบ่อ๋อ
โดย บ่มีเฮ็ดนาเพิ่น
โดยโดย
แต่ละปีก็บ่กุ้มดอกได้ซื้อ
มีแต่ซื้อบ่
โดย
อืมพ่อกับแม่เฮ็ดเวียกอันหยังซะมาซื้อข้าวกิน
บ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่น
แต่ละ
มีแต่อ้ายช่วย
อ๋อ
แต่กี้อ้ายเพิ่นบ่ทันเอาเมียเพิ่นก็หาก็เอานี้
โดยโดยโดย
เพิ่นไปกรีดยางเพิ่นก็ฝากเงินฝากคำมาให้ซื้อ
โดยโดย ยังคิดฮอดคิดถึงเพิ่นอยู่บ่
โอ้ยบ่มีแล้ว
บ่มีแล้วบ่ตอนนี้
บ่มีแล้ว
<laughs>
ตัวเองลำบากขนาดนี้บ่มีแล้วลืมเบิดแล้ว
อ๋อ โดยโดยโดย เก้าเดือนแล้วเนาะ
โดย
ภายในเดือนนี้แม่นบ่จักแม่นมื้อใด
ภายในเดือนนี้บ่รู้ว่าเป็นมื้อใด
อืม โดยโดยโดย ได้ไปหาเงินอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่บ่เคยไปบ่
เคยไปแต่โอ้โดนแล้วแต่คราวเป็นสาวพู้นล่ะ
อืม
พอได้ลูกได้ผัวแล้วก็บ่ได้ไป
โดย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 
ซอกนำบ้านนำเมืองพอได้กินแต่กี้ก็ดี
โดยโดย บ่ลำบากบ่เนาะบัดนี้ อยู่ บัดสิคลอดออกมาบัดนี้
ลำบากแหล้ว คลอดออกมาก็ จักสิเฮ็ดจั่งคันสิปะให้พ่อให้แม่เลี้ยงไปหาเงินก็
โอ้
ยาก
โดยโดย
ซื้อข้าวซื้อนมโอ้ซุมื้อนี้แฮ่งแพง
อืมแม่นอยู่
หากก็จำเป็นให้กินนมซื้อหั้นแหล้วเพราะว่าเราอยากไปหาเงินหาคำน่ะเดะ
โอ
คันสิอยู่เลี้ยงแต่ลูกก็
้
แฮ่งบ่มีเงินใช้
อ๋อเจ้าคลอดลูกนี่เจ้าสิไปหาเงินเทพบ่
บ่ว่าพื้น
อ๋อ
พื้นสิให้กินนมเสริมนำถ้าเพิ่นมีเงินซื้อ
โดยแบบเพราะว่าเราต้องออกไปเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
แม่นเพราะว่าเราบ่ได้อยู่แบบประจำในเรือนตลอด
โดยมีมีผู้รับจ้างตัดอ้อยแบบซี้เราก็ไปยามไร่ยามนาก็ไปดำไร่ดำนารับจ้าง
อื ม โดยโดยโดย
ยากแหล้วเลี้ยงผู้เดียว
<chuckles> ซั้นก็เอาหาผัวใหม่เอาบ่
โดยหาให้โลด <laughs> คะแนนเพิ่นบ่ติ
อืม
อย่าแต่เพิ่นติ
ย้านเจ้าแหล้วติ
โอ้ยบ่ติดอก คะแนนเพิ่นกุ้มเพิ่นกะหั้นน่ะ
เออโดยโดยย้านเจ้าติเนาะ
อืมบ่ติ
เชื่อโลดว่าจักหน่อยนี่มีคนติดต่อมาอยากเลี้ยงเบิ่งเดะนี่
โดยสาธุแหละคันมีก็
เออ โดยโดยคิดว่าเพิ่นบ่กลับมาบ่บางเทื่อเพิ่นกลับมาเดะซะผู้ผัวน่ะ
โอ้ยกลับมาก็บ่เอาแล้ว
เอากลับมาก็บ่เอาอีก
บ่
เบิดแล้วเนาะ
เซาแล้ว
อ๋อ
ขนาดเราเป็นเราอยู่แบบนี้เพิ่นก็ยังบ่คิดเห็น
โดยโดยโดย
เราวิตความลำบากแล้วเพิ่นสิกลับคืนมาหาบ่เอา
อ๋อ อ่า แต่เพิ่นอยู่แต่กี้นั่นอ่า เพิ่นก็ดีอยู่บ่
ก็ดีบ่เคยผิดเคยเลวกันโดย
เลี้ยงครอบครัวก็ดีอยู่เนาะ อ๋อ บัดสิไปไปบัดเดียวซี้บ่
สิไปไปบัดเดียว
โดยโดยโดย
บ่เคยว่าสิผิดสิเลวถึงฆ่าถึงตีกันดอก
อืม
ไปไปบัดเดียวว่าซี้แหละ
โดยโดยโดย
ว่าบ้านไกลกันเนาะเมือจักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หยังเราก็บ่เห็น
อยู่อยู่ไสนะเพิ่นน่ะ
อยู่แถวปากเซ
อ๋อ ไกลอยู่เดะปากเซเนาะ
โดย
แต่เรายังบ่เคยไปฮอดจักเทื่อ
ไปหั้นมาก็โอ้ลำบากเพื่อสิไปสิมา
อ๋อ โดยโดยโดยมาอยู่นำเพิ่นน่ะจักปีนะ
เจ้าเอาอยู่บ้านพี่ก็ได้สองสามปีจั่งได้เมือพู้นก็หลายปีเติบ
อ๋อแต่มาลูกนี่ก็เก้าปีเนาะ
โดย
โดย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 
ก็ออกแต่แม่ก็เหิงเติบแล้วหลายปีนะทุกข์ยากอีแหละอยู่นำกันผัดมันบ่กุ้มกันกิน
อื ม
เลยเมือเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำปู่นำย่า
โดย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 
แต่กี้ก็บ่คิดว่าสิได้มาอยู่นำพ่อนำแม่อีกแบบนี้แหละ
อืม โดยกินข้าวกับหยังนะมื้อนี้เราลืมแล้ว
ไข่มดแดง
ไปเอาไข่มดแดงมาแต่ไส
แหย่ในต้นม่วงในเรือนนี่แหละ
นี่ใกล้ๆนี่
โดยไปไกลก็ไปบ่ได้นำหมู่
เออ โดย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 
หาแถวป่าใกล้ๆนั่น
อืม จ้าจ้ากินข้าวไข่มดแดงก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะ
ไปไกลบ่ได้ พอกินได้อยู่บ้านเราแต่แบบนี้ล่ะอาหารการกิน
บ้านเรา อ๋อ โดยโดยโดยอ่าเนาะก็บ่เว้าหลายยายห่างก็เพราะว่าอั่นเจ้าก็นั่งโดนบ่ได้ เพราะว่าอั่นเจ็บเนาะพี่น้องเลาก็นั่งโดนบ่ได้ เลาเริ่มตีงคีงแล้วอ่ามื้อนี้เราสิบอกเลยอ่าซื้อข้าวมาให้มื้อนี้ก็อ่าเป็นทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่นชื่ออ้ายอ๊อดอ้ายอ๊อดอ่าที่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละเนาะแล้วก็ส่วนอันซื้อของอันมาอันปลากระป๋องมีหมี่เนาะพี่น้องมีปลากระป๋องมีหมี่ก็สิเป็นของอ่าเงินของอันเจ๊ครีมเพิ่นเจ๊ครีมเพิ่นที่เพิ่นอยู่ทางอัน เอส เอ พู้นแหละอ่าเพิ่นเปิดร้านอาหารไทยลาวอยู่ต่างประเทศเพิ่นบอกเรามาอยู่พู้น
นั่งดีๆลูก
ยู เอส เอ ก็คือแล้วก็อ่าเราบ่ได้ซื้อเบิดดอกเงินน่ะเราก็สิมอบเงินให้อยู่
โดย
<laughs> เอาไว้ให้เก็บไว้อั่นคลอดลูกนั่นแหละ
โดย
เพราะว่าลำบากเดะมาแล้วเนาะ
แม่น เจ็บกลางค่ำกลางคืนก็จำเป็นก็ได้เหมารถหมู่ไปอีก อู้หมู่ก็เหมารถหมู่ก็แพงเห็นเขาเจ้าไปแต่ละเทื่อก็
โดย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 
เพื่อฮอดเซโนไกลเติบ
โดยโดยมาเพราะว่าเราก็เริ่มเจ็บท้องแล้วเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าสิออกมื้อนี้บ่จ๊ะ
คันออกได้ก็ดีแล้วมื้อนี้
เออโดยโดย
นั่งดีๆลูกสิลุกไปใช่ปะนั่งดีๆ
อ่ะเราซื้อคือเพิ่นฝากมาให้เรานั่นเพิ่นให้มอบห้าแสนแต่ว่าเราไปซื้อหมี่ซื้อปลากระป๋องหั้นน่ะ
โอ้ โดย
อ่าแต่ยังเราสิมอบให้สี่แสนเด้อแม่นบ่ล่ะเบิ่งก่อนอึบแม่นอยู่สี่แสนอ่านี่โดยโดย
โดยขอบใจหลาย
โดยเงินก็อ่าเราก็สิย้ำอีกเทื่อว่าเป็นเงินของอ่าเจ๊คิมเพิ่นที่เพิ่น ยู เอส เอ เพิ่นน่ะเพิ่นเปิดร้านอาหารไทยลาว ยู เอสเอ
โดย
แล้วก็เรื่องข้าวกระสอบหนึ่งนี่ก็สิเป็นของอ้ายออดสะตินอยู่อ่าคือกันอยู่ต่างประเทศคือกันเนาะก็มีแต่ฝากขอบมกขอบใจอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงนะ
โดย โดยก็ขอขอบใจที่ทางผู้ใหญ่ใจดีที่มีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยเหลือก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงมีความสุข มีอายุยืนยาวมั่นตลอดปีตลอดไปเด้อสาธุ
โอ้ยสาธุอ่าโอเคจั่งใดก็บัดนี้เราสิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อสิได้ขอตัวกลับก็ขอให้เจ้าโชคดีคือกันนั่นแหละ
โดย โดย
ขอให้ขอให้ออกง่าย
โดย
ขอให้อ่าแข็งแรงแข็งแรงเนาะเด็กน้อยที่ออกมาก็โอเคจั่งใดก็อ่ะเราสิขอตัวกลับแล้วอ่าสบายดีก่อนเด้อน้องหล้าเด้อเอื้อยโดยโดยสบายดีน้องหล้าโดยโดย
โดย สบายดีเพิ่นลูกสบายดีสบายดี
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวยาวก็อ่าได้มอบข้าวสารเลาสอบหนึ่งแล้วก็มีปลากระป๋องสองแพ็กเนาะแล้วก็อ่ามีมีหมี่เนาะแล้วก็จำนวนเงินสี่แสนเนาะพี่น้องอ่าซึ่งก็เป็นเงินของอ่าเจ๊คิมเพิ่นเนาะตามที่เพิ่นบอกมาเจ๊คิมเพิ่นอยู่ทาง เอส เอ เพิ่นเปิดร้านอาหารไทยลาวเนาะพี่น้องแล้วก็ส่วนข้าวสอบหนึ่งก็สิเป็นเงิน เอ้ยสิเป็นข้าวของอ้ายออดเนาะพี่น้องเนาะอ้ายออดที่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศคือกันเนาะอ้ายออดสะตินเนาะพี่น้องก็บ่ยาวก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นขออวยพรอวยชัยให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนขอให้คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเนาะนอนหลับก็ขอให้เพิ่นได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เพิ่นได้เงินแสนเด้อสาธุเพิ่นให้มาเท่าใดกลับไปหาเพิ่นสิบเท่าพันเท่าร้อยเท่าเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็อ่าต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะที่เป็นกำลังใจให้บ่ยาวตลอดตลอดมาขอขอบบุญขอบคุณที่ อ่าสนับสนุนช่องของบ่าวยาวมาฮอดจนถึงมื้อนี้เนาะแล้วก็ บ่าวยาวก็คือฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวยาวคือเก่าแล้วเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวได้ทำคลิปคลิปต่อไปอ่าบ่าวยาวก็ฟังเรื่องราวของเราก็น่าสงสารหลายพี่น้องเพราะว่าอ่าเราก็เป็นแม่ฮ้างนะพี่น้องพี่น้องแล้วก็ลูกก็สิคลอดออกมาภายในเดือนนี้พี่น้องอีกบ่กี่มื้อจ้ำเนาะก็คือจะได้ออกมาเป็นคนเป็นมีชีวิตเรียบร้อยแล้วตอนนี้อีกบ่กี่มื้อก็มีชีวิตออกมาแล้วอีกคนหนึ่งก็ถือว่าลำบากหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าผัวเพิ่นก็ไปมาก็บ่กลับมาเลยโอเคพี่น้องบ่าวยาวก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะก็คือที่ต้องเจอกับบ่าวยาวโอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิได้ขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเจอกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี